สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ คลิปดูดวงไพ่ยิปซีลัคนาพฤษภนะคะรอบคำทำนาย 16 มกราถึง 15 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ เน้นดูลัคนาเป็นหลักนะใช้การทำนายแบบโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยญาตินะคะ แล้วก็ใช้ไพ่ยิปซีทำนายควบคู่กันไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนนะคะว่าไพ่ของคนลัคนาพฤษภนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่นะคะทุกคนใบแรก Temperance นะคะ เดินทางบ่อยค่ะ ช่วงนี้คนพฤษภได้เดินทางไปนู่นมานี่บ่อยนะคะ แล้วก็ไพ่อัศวินถือดาบประกบหน้าอาจจะเหนื่อยนะคะ มีความเหน็ดเหนื่อยบ้างอะไรบ้างนะ แล้วก็ไพ่ Judgment ขึ้นค่ะ ส่วนตำแหน่งการงานเป็นไพ่6ไม้เท้านะคะ ถือว่าดีนะคะเนี่ย มีชื่อเสียงในเรื่องของการงานนะ3ไม้เท้าขึ้นค่ะ แล้วก็7เหรียญนะคะ ไพ่7เหรียญขึ้น 9ถ้วย แล้วก็3ถ้วยขึ้น คิงถือไม้เท้า แล้วก็ Wheel of Fortune โอ้ไพ่ดีทุกใบเลยอะดีทุกใบเลยคนพฤษภนะคะ รอบคำทำนายเนี้ยเหมือนจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินหรือเปล่าคนพฤษภไพ่วิวมันขึ้นไพ่ Wheel of Fortune ถ้าใครคิดจะซื้อมีเกณฑ์ได้นะ เพราะรอบคำทำนายเนี่ยวันที่ 13 กุมภาพันธ์เดี๋ยวดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าเป็นองค์เกณฑ์ มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถได้ที่ดินได้อสังหา หรือปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทางการงานนะคะสำหรับคนพฤษภนะคะ แต่ไม่ได้อยู่เฉยๆ ต้องวิ่งเต้นนะคนพฤษภต้องเหนื่อยหน่อย ต้องเดินทางต้องติดต่อประสานงานไปนู่นมานี่นะคะ เหนื่อยนิดนึง แต่ว่ามีเกณฑ์เป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ ถ้ามุมดาวของคนพฤษภนะ เพราะเดี๋ยวดาวประจำตัวเนี่ย วันที่ 28 เนี่ย 28 มกราเนี่ย ดาวศุกร์จะเข้าสู่ราศีมีน ขึ้นเป็นอุดเลย อยู่ถูกธาตุได้มาตรฐานใหญ่นะคะ การเงินก็จะขยับดีขึ้นค่ะ คนพฤษภที่ผ่านมาดาวการเงินอยู่ภพมรณะนะ รายจ่ายเยอะมากที่ผ่านมา เงินออกเป็นก้อนบางคนบางท่านนะคะ การเงินดีขึ้นนะคะสำหรับคนพฤษภช่วงนี้หลังจากที่ไหลเป็นน้ำก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ตามหน้าไพ่ไพ่ประจำตัว Temperance จะเดินทางบ่อยนะคะ มีเกณฑ์ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางการสื่อสารการเจรจาการพูดคุยนะสำหรับคนพฤษภนะคะไพ่ประกบหน้าเป็นอัศวินถือดาบจะเหน็ดเหนื่อยนิดนึงนะคะ ต้องทำอะไรทำด้วยตัวเองนะคะ แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้เป็นที่น่าพอใจนะคะสำหรับคนพฤษภมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักการงานการเงินนะคะ เพราะว่า ไพ่ตำแหน่งของการงานของคุณขึ้นเป็นไพ่6ไม้เท้า ที่แสดงถึงความสำเร็จที่คุณเฝ้าทำมายาวนานนะคะใครที่ไปสอบไปสมัคร หรือว่าไปทำอะไรบางอย่างนะคะที่รอคอยอยู่นะคะมีเกณฑ์ว่าจะสำเร็จสมหวังนะคะจะว่าแม่หมออวยคนพฤษภก็ไม่ใช่นะเพราะว่ามุมดาวเขาเป็นแบบนั้นดาวพระอาทิตย์ของเขาอะย้ายออกจากภพมรณะแล้วคนพฤษภนะคะ และดาวพุธซึ่งเป็นดาวการเงินดาวของการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆย้ายออกจากภพมรณะเช่นกันนะคะดาวศุกร์ดาวประจำตัวซึ่งเป็นดาววาสนาเป็นดาวที่สำคัญที่สุด ก็ย้ายออกจากภพที่เสียนะคะดังนั้นดวงของคนพฤษภจะเริ่มส่องสว่างขึ้นเรื่อยๆนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ใครที่พื้นดวงดาวอาทิตย์ดีดาวจันทร์ดีดาวพฤหัสดี ดาวประจำตัวดีชีวิตค่อนข้างจะ รุ่งเรืองนะคะแม่หมอต้องบอกไว้แบบนี้ในการทำนายดวงทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ คนที่พื้นดวงดาวอาทิตย์ดีไม่ไปเจอคู่ศัตรูอยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะจะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วมีชื่อเสียงง่ายประสบความสำเร็จได้เร็วนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะแล้วก็มุมดาวของคนลัคนาพฤษภ ในรอบคำทำนายเนี้ยนะคะอาทิตย์เนี้ย จรมาดีช่วงเดือนมกราอาจจะยังแบบไม่ได้เจอมาตรฐานที่แบบว่าค่อนข้างเด่นเท่าไหร่สำหรับดาวอาทิตย์แต่พอเข้าสู่ราศีกุมปุ๊บเนี่ยมันจะเปลี่ยนตำแหน่งนะคะเพราะว่าสำหรับกลุ่มปัสสาวะราศีเมษพฤษภสิงห์เนี่ยถ้าดาวอาทิตย์เข้าภพที่10เรือนการงาน จะเด่นมากๆนะคะได้องค์เกณฑ์เป็นเกณฑ์ใหญ่นะคะมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถได้ตำแหน่งใหญ่ๆนะสำหรับคนลัคนาพฤษภเพราะว่ามันเป็นเกณฑ์ที่เรียกว่าเป็นความมั่นคงความเจริญก้าวหน้านะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้แน่นอนอะถ้าตามมุมดาวของคุณนะคะแล้วดาวประจำตัวคุณก็ดีไงดาวการเงินคุณก็ดีไงแม่หมอถึงบอกว่าคนพฤษภเนี่ยทิศทางจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะตามหน้าไพ่แม่หมอก็ไม่มีไพ่ที่เสียนะคะอาจจะมีไพ่ที่แบบเป็นไพ่ดาบอย่างเช่นไพ่อัศวินถือดาบมันจะมีความเหน็ดเหนื่อยบ้างนะคะต้องมีการ ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรค หรือใช้ความพยายามสูงในบางเรื่องบ้างนะคะเพราะตอนนี้มีดาวเสาร์ไปทับภพการงานการกระทำของคุณบางอย่างคุณอาจจะต้องใช้พละกำลังใช้ความพยายามใช้ ความอดทนบ้างก็ต้องรอคอยได้นะสำหรับบางเรื่องสำหรับคนพฤษภนะคะผลลัพธ์จะออกมาดีนะคะ จะเป็นประมาณนี้ถ้ามุมดาวของคุณนะคะ ก็สำหรับหน้าไพ่แล้วนะคะการงานดีค่ะนะคะจะประสบความสำเร็จโดดเด่นมีชื่อเสียงนะคะ การเงินก็ เรียกว่ามีจับจ่ายใช้สอยแต่จะเด่นเรื่องของอสังหา หลักทรัพย์นะคะเพราะเดี๋ยวดาวอาทิตย์เนี่ย กำลังจะจรเข้าสู่เรือนที่10เป็นองค์เกณฑ์นะคะมีเกณฑ์ได้บ้าน ได้รถที่ดินอสังหานะคะได้ตำแหน่งด้วยนะคะสำหรับคนพฤษภนะคะ ส่วนตำแหน่งของเพื่อนฝูงก็ดีค่ะมีเกณฑ์ว่าจะ ได้ไปงานแต่งเพื่อนงานเลี้ยงฉลองหรือว่างานขึ้นบ้านใหม่นะคะเพื่อนคลอดบุตรเพื่อนมีลูกอะไรประมาณนี้ มีเกณฑ์นะคะสำหรับคนพฤษภนะคะถือว่าดีเพื่อน เรียกว่าเฮฮาปาร์ตี้ค่ะช่วงนี้นะคะเพื่อนอาจจะชวนไปเที่ยวก็ได้นะคะ แล้วก็ตำแหน่งของบุตรหลานบริวารนะคะก็ถือว่าดีนะคะบุตรหลานบริวารขึ้นเป็นไพ่สามไม้เท้านะคะจริงๆตำแหน่งไพ่สามไม้เท้าเนี่ยอยากให้คนลัคนาพฤษภนะคะใครที่แบบว่าไม่ค่อยได้อยู่กับลูกหลานของเราลองพูดคุยกับลูกหลานนิดนึงเขาอาจจะมีเรื่องอะไรที่อยากจะปรึกษาเรานะถ้าตามหน้าไพ่อะมีเรื่องอะไรที่อยากจะปรึกษาเราอาจจะเป็นเรื่องของการงาน เรื่องอะไรบางอย่างก็ได้นะคะหรือว่าลูกน้องบริวารของคุณในช่วงเนี้ยเขาอาจจะ มีเรื่องที่อยากจะพูดคุยกับเราปรึกษาหารือเราก็ลองเข้าไปพูดคุยกับเขาบ้างอะไรบ้างนะในเรื่องของลูกหลานบริวารของคุณนะคะ พอได้พูดคุยกันแล้วเจรจากันแล้วอาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะ สำหรับคนพฤษภเพราะว่าเดี๋ยววันที่30มกราคมเนี่ย ดาวพระเกตุจะย้ายเข้าไปสถิตที่ภพปุตตะของคุณนะคะ บางที ไปพูดคุยกับลูกน้องไปพูดคุยกับลูกหลานของเรา หรือว่าไปขอโชคลาภจากลูกหลานของเราก็ได้นะเขาจะให้โชคนะ เขาจะให้โชคนะคะในช่วงตั้งแต่30มกราคมเป็นต้นไปนะคะลูกหลานจะให้โชคคนที่อายุน้อยกว่าจะนำโชคลาภมาให้นะสำหรับคนพฤษภนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนตำแหน่งของคุณพ่อคุณแม่ก็ถือว่าดีค่ะนะคะถือว่าดีทั้งสองตำแหน่งนะคะ ส่วนความรักล่ะนะคะความรักคนโสด เรียกว่าคุยเยอะมีคนมาคุยเยอะหรือว่ามีคนเข้ามาเยอะในช่วงรอบคำทำนายเนี่ยนะคะ คุยกับคนนั้นบ้างคนนี้บ้างนะคะแต่ความรักของคุณ จะแฝงมาด้วยเรื่องของ ผลประโยชน์บางอย่างนะคะสำหรับคนพฤษภเพราะว่าดาวคนรักของคุณ ถอยเข้าสู่เรือนการเงินนะคะ ถ้าใครที่แบบว่ามีคนรักเก่ากลับคืนมาพูดมาคุยเนี่ย ก็อาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์เหมือนกันนะมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนกันนะคะ แต่แม่หมอมองว่าเป็นบวกนะ เป็นบวกนะถ้าเกิดว่าเรื่องของการเงินเนี่ยถ้าคุณจะยอมเสียไปก็เสียไปเพราะว่าเสียไปเพราะ เต็มใจที่จะเสียนะคะจ่ายให้กับความสุขของตัวเองอะไรประมาณเนี้ยสำหรับคนพฤษภนะคะเพราะว่าดาวอังคารถอยหลังเข้าเรือนการเงินแต่ดาวการเงินเข้าสู่พระนะดังนั้นจ่ายไปเพราะความสุขค่ะนะคะหรือว่าถ้าได้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เหมือนกันนะคะมีทั้ง เกณฑ์ที่จะจ่ายแล้วก็เกณฑ์ที่จะได้เพราะดาวอังคารก็เป็นเจ้าเรือนในภพวินาศเหมือนกันนะคะ แต่มองว่าเป็นบวกค่ะนะคะจะรับหรือจะจ่ายก็มีความสุขนะคะสำหรับคนพฤษภนะคะ สถานะคนโสดก็จะประมาณนี้ คนที่เข้ามาโปรไฟล์ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะ ถ้าตามหน้าไพ่แม่หมอ โปรไฟล์เนี่ยถือว่าดีนะคะ ก็พูดคุยได้ค่ะ หลัง 28 มกราคมเนี่ยความรักจะค่อนข้างแฮปปี้ขึ้นสำหรับคนพฤษภเพราะว่าศุกร์ย้ายออกจากเสาร์แล้วค่ะนะคะ ส่วนไพ่อนาคตของคุณขึ้นเป็นไพ่7เหรียญนะไพ่7เหรียญมันเหมือนกับเรื่องของ การหยุดคิดอะไรบางอย่างนะคะ การหยุดคิดหรือว่าพักอะไรเรื่องของความคิดชั่วคราว หรือว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักก็แบบ ถ้ามีคนเก่ากลับเข้ามาคุณอาจจะแบบขอคิดนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะ ขอทบทวนนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะคะสำหรับคนพฤษภแต่ว่าถ้าเรื่องจะซื้อบ้านซื้อรถ ซื้อที่ดิน คนพฤษภจะมองเป็นลักษณะแบบ อาจจะเป็นบ้านขนาดกลางๆนะคะ ที่ตัวเองไหวหรือว่ารถขนาดกลางๆที่เราผ่อนไหวอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าตามหน้าไพ่นะคะ เพราะว่ามองตามมุมดาวแล้ว มันยังมีภาระอยู่นะคนพฤษภนะคะ ต้องรอดาวย้ายดาวย้ายดาวเสาร์ย้ายอะไรประมาณนี้นะคะ ตำแหน่งไพ่อุปสรรคปัญหาคำแนะนำเป็นไพ่9ถ้วยนะคะไพ่9ถ้วยก็ ถ้าเป็น เรื่องของความรักก็ ระวังเรื่องของความรักที่แบบ มีความสัมพันธ์หลายๆคนคุยหลายคนอะไรประมาณนี้นะสำหรับคนพฤษภอาจจะเป็นตัวเรานี่แหละเพราะว่าไพ่ประจำตัวของเราเป็น Temperance นะคะหรือว่า ทำอะไรหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันนะคะ มันอาจจะทำให้เราเหน็ดเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้นะคะก็ต้องดูแลในเรื่องของการบริหารจัดการต่างๆด้วยเรื่องของสุขภาพของเราด้วยนะสำหรับคนพฤษภนะคะ ในส่วนความรักของคนมีคู่มีแฟนนะคะก็มีเกณฑ์เป็นไปในทางที่ดีนะคะจะได้โชคลาภจากคนรักคู่ครองนะคนรักคู่ครองอาจจะมีการปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะมีโชคลาภจากเพศตรงข้ามนะสำหรับคนพฤษภนะคะใครที่ความรักมีปัญหาจะเริ่มขยับดีขึ้นตั้งแต่วันที่ 28 มกรานะคะเพราะช่วงนั้นดาวศุกร์ย้ายราศีนะคะออกจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีน พ้นจากดาวเสาร์แล้วนะคะเรื่องของความรักที่มันทุกอกทุกใจก็จะเริ่มสบายใจขึ้นนะคะมีสิ่งดีๆเข้ามาเพิ่มมากขึ้นค่ะสำหรับคนพฤษภนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะใครที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนไม่มีปัญหานะคนพฤษภมีเกณฑ์ที่จะได้ไปแต่มาช่วงนี้มันจะเป็นเรื่องของการทบทวน เราจะต้องมีการนั่งคิดทบทวนอะไรบางอย่างเหมือนกันนะคะแต่ว่าเกณฑ์ได้ไปมีเกณฑ์ได้ไปสูงไปแล้วดีไหมไปแล้วดีด้วยคนพฤษภนะคะเพราะว่าปี2ปีเนี่ยทำอะไรก็ดี ว่าดาวตีเทพ3ดวงเดินดีนะคะ สำหรับคนพฤษภนะคะแต่ที่ระวังคือสุขภาพนะคนพฤษภให้ดูแลนิดนึงตรวจเช็คร่างกายบ้างอะไรบ้างนะคะเพราะยังมีมฤตยูทับลัคนาอยู่ไป7ปีนะคะเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ต้องดูแลนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนะคะคลิปนี้แม่หมอขอลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ก็ขอสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ